สำหรับประเด็นดราม่าการเปลี่ยนสคริปต์ค่ะพี่น้องค่ะ FC แฟนคลับแฟนหมอลำ โดยเฉพาะนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ความสนใจกับประเด็นนี้เป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้นะคะบอสโจยมนินทร์ได้โพสต์เดือดลง Facebook ส่วนตัวเอาไว้สำหรับการเปลี่ยนสคริปต์โดยไม่แจ้งผู้บริหารอย่างบอสโจยมนินทร์ทำเอานะคะ งานหมอลำของบอสโจเนี่ยมันเกิดความสรวนแล้วก็เกิดความเสียหายทางด้าน FC แฟนคลับแฟนหมอลำพอเห็นโพสต์นี้เนาะพี่น้องคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมาก บ้างก็ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามว่าใครคนไหนยังไงหรือแม้กระทั่งแสดงความคิดเห็นว่าเป็นคนนี้หรือเปล่าใช่คนนี้หรือเปล่าที่ทำให้เกิดปัญหาจนนะคะบอสโจยมนินทร์เองก็คงเห็นหลายๆคอมเมนต์แล้วล่ะว่านะคะ FC แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นเนาะคือโยงนะพูดง่ายๆพี่น้องค่ะโยงว่าคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะน้องฮักแพงวรัญญาพรที่ถูกโยงเป็นอย่างมากว่าเนี่ยน้องเนี่ยแหละมีการเปลี่ยนสคริปต์เพลงนะคะโดยครูเต้ยอะไรประมาณนี้บอสโจเองก็ได้นะคะเรียกประชุมทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วสำหรับประเด็นนี้นะคะมีการพูดคุยกันแล้วนะคะพี่น้องว่านะคะการเปลี่ยนสคริปต์นะมันเกิดจากอะไรปัญหาอะไรยังไงเนาะเพิ่นก็ได้บอกแล้วพี่น้องว่ามันเป็นโชว์ที่มากเกินไปสำหรับนะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งปกติแล้วสาวน้อยหนึ่งเนี่ยโชว์แค่ 26 เพลงในช่วงโชว์แต่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยโชว์ไปถึง 40 เพลงมันหนักหน่วงเกินไปมากเกินไปนี่คือสาเหตุของการเปลี่ยนสคริปต์ทีนี้นะคะ อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะน้องฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยก็ถูกโยงถูกว่าไปต่างๆนานาเนาะว่าคือตัวปัญหาบ้างว่าเป็นคนเปลี่ยนสคริปต์นะคะทำให้ เกิดความขัดแย้งในองค์กรทำให้คนนั้นคนนี้ทะเลาะกันอย่างนั้นอย่างนี้บ้างซึ่งจริงๆแล้วนะคะอันนี้สาวไอไม่ได้อวยไม่ได้เข้าข้างใครแต่พูดตามเนื้อผ้า คือบอสโจเองก็ไม่ได้ออกมาบอกว่าใครคนไหนคือตัวปัญหาหรือว่าคนที่เป็นปัญหาเนี่ยมันเป็นใครยังไงนะคะซึ่งไม่ได้มีเกี่ยวตัวกับศิลปินรายบุคคลเลยแต่มันเป็นโชว์ที่เกิดขึ้นสำหรับการโชว์ที่มากเกินไปจนทำให้นะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการโชว์ที่มันมากเกินไปอาจจะปรับลดลงแค่นั้นเองนะคะอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะบอสโจยมนินทร์เองนะคะผู้บริหารสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเนี่ยเพิ่นก็สิเห็นทางด้านคอมเมนต์ละที่หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ในพื้นที่ของบอสโจเนาะเพราะบางคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์แรงจริงๆทั้งด่าทั้งต่อว่าทั้งโยงทั้งแซะทั้งบอกไล่ออกคืออย่างที่สาวไอนะคะพูดตลอดเลยนะคะบอสโจยมนินทร์เนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะไรยังไงเพิ่นแค่บอกว่ามันมีการปรับสคริปต์และทำให้นะคะมันเกิดความสรวนไม่ได้ชี้ เฉพาะบุคคลใดๆอะไรยังไงเลยนะคะ ซึ่งนะคะบอสโจเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ปกป้องลูกๆในค่ายในลูกๆในวงเนาะเพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง ศิลปินลูกเต้าน่ารักกันทุกคน อย่าต่อว่าศิลปินในทางลบๆเลยนะครับ สงสารเด็กๆ เขามาเดินตามหาฝันช่วยครอบครัว เลี้ยงชีพทำมาหากิน ผมยังการันตีลูกๆน่ารักกันทุกคน พี่น้องขาสาวไอเคยบอกแล้วว่าสาวไอไม่ได้เข้าข้างใคร สาวไอรักศิลปินทุกคนโดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวไอนะคะ สนับสนุนทุกคน ศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร และอย่างที่บอสโจบอกค่ะ ลูกๆน่ารักทุกคน ลูกๆเขาเพียงแค่มาทำงานค่ะ ตั้งใจทำงานหาเลี้ยงครอบครัว สร้างอาชีพแล้วก็ support ครอบครัวเท่านั้น ลูกๆน่ารักทุกคนไม่ได้มีใครทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งอะไรยังไงเนาะพี่น้อง อยากให้เข้าใจตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ และก็ได้มีนะคะพี่น้องค่ะโพสต์ที่2หลังประชุมวันนี้ผมได้เห็นแววตาลูกๆทุกคนอย่างชัดเจน ว่ามีความสุข มีความอบอุ่น สามัคคี สดชื่น พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันกับครอบครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์เรา เนี่ยค่ะพี่น้องขานี่คือหลักฐานชัดเจนเลยว่านะคะบอสโจบอกแล้วว่าทุกคนสามัคคีกันดี รักกันดีในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นนะคะทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน คอนวอยแดนเซอร์ ทุกคนรักกันดี ไม่มีใครตั้งอคติต่อกันเพราะทุกคนมาทำงานปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ศิลปินนะคะก็ร้องเพลงไปแดนเซอร์ก็เต้นไปพี่น้อง ทีมงานคอนวอยก็เก็บของไปต่างคนต่างทำงานต่างหน้าที่ แต่ไม่เคยมีใครทะเลาะเบาะแว้งอคติต่อกันมีแต่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันพี่น้อง คือเราเป็น FC แฟนคลับเนาะพี่น้อง เรารักในตัวศิลปินได้ แต่อย่า คิดเองเออเองแทนศิลปิน เราแค่เป็น FC แฟนคลับอย่างสาวไอก็เป็น FC แฟนคลับอย่างที่บอกค่ะรักศิลปินทุกคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพง สนับสนุนทุกคนใครมีกระแสมีประเด็นอะไรนะคะ สาวไอก็จะรีบมานำเสนอข่าวให้ FC แฟนคลับพ่อแม่แม่รับทราบตรงนี้ เราไม่ได้ปลุกปั่นเราไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดเรารักทุกคน เราแค่อยากจะให้นะคะทุกคนเข้าใจในตรงนี้บริบทของศิลปินทุกคน สาวไอนะคะก็ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งข้อความข้อความหนึ่งนะคะ ที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะเพิ่นได้โพสต์เอาไว้ อย่างนะคะหนุ่มโจดีไซน์ซึ่งเป็นเพื่อนกับสาวไอเอง เพิ่นโพสต์เอาไว้แล้วมันกินใจสาวไอขออ่านตรงนี้เนาะพี่น้องค่ะถ้ารักศิลปินให้สนับสนุนเขาผลักดันเขาให้โด่งดัง อย่าสร้างดราม่าหรือสร้างศัตรูให้เขา อย่าไปเม้นด้อยค่าศิลปินท่านอื่น อันนี้คือเรื่องจริงค่ะพี่น้องค่ะ ศิลปินทุกคนล้วนแต่มีเนาะ FC แฟนคลับรักของใครของมันน่ะ ซึ่งถ้าเราไปด้อยค่าศิลปินท่านนั้น แน่นอนว่า FC แฟนคลับเขาก็ต้องมาปกป้อง ถ้าเราไปด้อยค่าทางนี้ เขาก็ต้องปกป้องทางนั้นคือกัน เรานะคะควรไม่ไปด้อยค่าศิลปินท่านอื่น เราไม่ชอบใครก็แค่เลื่อนผ่าน เรารักใครเราสนับสนุนศิลปิน แล้วก็อย่าสร้างดราม่าให้กับศิลปินที่เรารัก อย่าไปด้อยค่าคนอื่น อันนี้จริง 100% ค่ะ สาวไอยืนยันตรงนี้นะคะว่ารักและสนับสนุนนะคะ ศิลปินทุกท่านนะคะ ในวงการหมอลำโดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และประเด็นน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ ที่มีหลายๆ ท่านที่ยังอคติกับน้องอยู่ ยังต่อว่ายังด่าน้องยังโยงน้องเนี่ย อยากให้ทุกคนเนาะหยุดอคติกับน้องนะคะ อยากให้มองแล้วก็เปิดใจกว้างๆ อย่างที่บอกค่ะ น้องมาทำงานเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว สร้างสรรค์ผลงานให้ FC แฟนคลับพ่อๆ แม่ๆ บอสโจก็บอกแล้วว่าลูกบ้านเขาน่ารักทุกคน ไม่ได้มีใครมีปัญหาอะไรยังไง และน้องเองก็ไม่เคยนะคะ มาโพสต์ตอบโต้ด่าใครแซะใครแขวะใคร อันนี้คือเรื่องจริงสิ่งที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนถ้าเราไม่ชอบจริงๆ เนี่ยก็ขอแค่ให้เลื่อนผ่านค่ะ ไม่ไปคอมเมนต์ไปด่าไปแซะไปด้อยค่าใครทั้งนั้นเนาะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กับการปรับสคริปต์ใหม่ครั้งนี้ ขอให้เข้าที่เข้าทางโดยเร็ว และก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ ตั้งใจทำงานแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ฤดูกาลนี้ก็ขอให้สาวน้อยลำเพลินโชว์มีงานเยอะๆ ฤดูกาลหน้าก็งานเข้ารัว เป็นกำลังใจให้กับน้องฮักแพงวรัญญาพรด้วยนะคะ สักวันหนึ่งหนูจะเติบโตบนเส้นทางนี้ ให้หนูนะคะ เก็บเอาคำติที่เป็นคำติเพื่อก่อนะคะ มาพัฒนาสานต่อให้กับตัวหนูเอง และหนูจะเข้มแข็งในวันข้างหน้า ส่วนคอมเมนต์ลบๆ ที่เข้ามาอคติกับหนู หนูก็แค่ปล่อยผ่านเลื่อนผ่านค่ะลูก ต่อไปนะคะ หนูจะเป็นคนที่นะคะ มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ไม่ว่าอะไรนะคะ จะมาทำร้ายหนู หนูก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ